สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้า คลิปนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมหม่อมหลานจ้าหม่อมหลานเป็น ลูกของพี่สาวแม่แค่เองจ้า เพิ่นมาบวช ก็แม่แค่เคยเฮ็ดคลิปประวัติการบวชของเพิ่นแล้วคลิปหนึ่ง ว่าเป็นหยังเพิ่นคืออยากบวช บวชได้โดนปานใดแล้วก็ได้เฮ็ดไปแล้วจ้า คลิปนี้ก็มาเยี่ยมเพิ่นว่าตั้งแต่มีเชื้อโรคระบาดนี่เพิ่นเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดสบายดีบ่ ก็เลยแวะมาก็มาเฮ็ดธุระให้เพิ่นนำพร้อมจ้า เพิ่นก็มีธุระให้โยมน้าเฮ็ดให้นำจ้า เดี๋ยวไปเยี่ยมไปยามสอบถาม ว่าเพิ่นเป็นจั่งใดอยู่จั่งใดนำกันเลยจ้า แล้วไปเคาะประตูไปลูกไป นั่นไง นั่นไง ถูกขับไปยัง เอาพี่มอมบ่เห็น ไปอยู่ใกล้ๆนะแม่ล่ะ <laughs> บ่ได้หยังมาฝากอยู่ห่างกัน อยู่ห่างกันอยู่ห่างกันอย่าไปอยู่ <laughs> โควิด ดีท่านผู้ชมจ้ามาแต่บ้านกันเลยมาหามอมเลย เพิ่นมีธุระฝากหน้าไปเฮ็ดให้ คุยกันก็คุยกันนั่นพิละห่างกันผู้ละเมตรพิละ <laughs> อยู่คนละมุม <laughs> คุยกันเอื้อนใส่กันเอา กีวีก็อยู่พี่ <laughs> ป้องกันได้ไปบิณฑบาตว่าละมอม
ไป
เอาเฮ็ดจังไดไป ปิดผ้าบ่
มันกับปิดปาก
โอ้มีผ้าเหลือง
ปากอีก อยู่ห่างกันอยู่ แต่ว่าไปเบิ่งอยู่
ยามใส่บาตรเด้อยู่ไกลบ่
ธรรมดาปก
โยมก็ใส่ปกติติ
ไปเบิ่งอยู่อั่น
เขาก็ใส่ผ้าปิดจมูกอยู่แล้ว
ไปเบิ่งข้างใดบ่เพิ่นใส่บาตรไหม เอาไม่เนาะไม่ใส่
โอ้เอาไม้ใส่เอา <laughs> ติ เฮ็ดคลิปตลกว่ะ
ปลายใส่ถุง
อืม กีวีเป็นจั่งใดกีวี นี่นางสอบงอบอยู่แท้ ยุติมอมเศร้าเลี้ยงป่าเลยติบัดนี้ ป่าตายเศร้าเลี้ยงเลย เขาเป็นตาเลี้ยงดอก
มันไอเนี่ย
มันแดดร้อน
คันคันที่เลี้ยงกับมันต้องก็ต้องได้ซื้อไอ้ ผ่าผ่ามาใหม่
มันร้อนพร้อม
เพราะว่าผ่าเนี่ยมันมันหัว
ผ้าดำนั่นมันร้อน
ขาด หนาอยู่เด้สอง หนา
ต้นยูคาอ้วนเนาะ ใหญ่ บ่ถูกตัด
ว่าสิจงไว้จั่งซี้ล่ะ
คันแม่นตัดก็แตกนี่หว่า
ว่าสิจงไว้จั่งซี้ล่ะ
อยากตัดออกอยู่
เลื่อยได้เดะนี่
แต่ว่าบ่ได้ขอพระอาจารย์
เลื่อย อยู่ไร่อยู่นาอยู่
ซ้ำนี่พอดีเลย
ทำวัดไปใส่บิณฑบาตปกติ
ปกติ
อืมมี
แต่ว่าเขาก็
โยมใส่หลายบ่ใส่หลายคือเก่าบ่
ก็ปกติครับ
ปกติซ้ำเก่า
คือเก่า ได้ยินแต่ข่าวเขาว่าไอ้อันนั้นล่ะที่ประกาศออกมาน่ะ ว่าจะปรับ
บ่ให้ออกจากบ้าน
มันจะมีช่อย
ยี่สิบสองนาฬิกาถึงตีสี่
มันจะมีช่อยของไอ้พระของโยมอยู่
อืม
หามบิณฑบาตก็หามใส่บาตรก็คือว่าเอาเมื่อเอาเข้า
บ่ให้มือจกข้าวเหนียว
ต้องหาพวกช้อนพวกหยัง
ใส่ถุงมาใส่เลยดีกว่า เอาแบบยัดใส่ถุงแล้วก็ได้บ่ฮะ
ก็คือเก่า
แบบว่าใส่ถุงพลาสติกแล้วก็จั่งหยิบถุงน่ะใส่บาตรจั่งซี้นั่นไหม
อันมือใส่ถุงจ้ะเพื่อเอาแนวตักได้เลย
แบบว่าก็เอาแนวตักใส่ถุง
เออได้อยู่
ได
อยู่บ้านมาเลยจั่งซี้นะ
้ บ่ให้สัมผัสโดยตรง
ได้อยู่แต่ว่าสัมผัสแบบบ่ได้
อืม
บ่ได้ให้สัมผัสโดยตรง
เพราะว่าฝ่าฝืนเนี่ยเสียเจ็ดแสน
เอาขึ้นรถแล้วอ่ะ
ติดคุกก่อน
<laughs> กีวีหิวข้าวบ่มอมได้ชั้นยังล่ะมอม
บ่ได้ฉัน
เอาคืออยู่ได้
ฉันจะจะเฝ้าสามคำ
คือชั้นหน่อยแท้
ฉันเข้าลง
เอาเป็นหยัง
มันเขาบ่ลงเป็นจั่งใด
เป็นจังใดคือสิชั้นข้าวบ่ลง
ต้องมุ่ง
คิดนำโควิดติ
มันบ่คิดอยากโอ้อันนี้มันงามแท้ฮึ
ฉันเข้าบ่แซ่บ
สิผอมเด้อ้าคือใหญ่อึงตรงแท้
อันนี้ อันนี้เรือนเราบ่คือ
อยู่เฮือนมันเบียดกันโพดบ่
อันนั้นพันหน่อย
อันนี้เรือนแพเป็นตาหน่าย
พันหน่อย
ติ
นี่
อันที่มอมอัน
แต่ว่าหั้นบ่มันก็ใหญ่อยู่แต่ว่ามันใหญ่บ่เต็มที่ปานใดใหญ่
หว่านหาง หว่านหางที่มอมโละถิ่มเหมาะมากองไว้นั่นล่ะเอาไปปลูก
อืม
เห็นอยู่อยู่ไอ้อ่างอะ
อืมเออ
รอดเบิดซื้อต้น <laughs> บ่ตาย
เออเสียดายมันเนาะเสียดายมันเนาะ
เฮ็ดเป็นแถว ปลูกเป็นแถวไว้รอดเบิด
เออว่าสิถามอยู่คือว่าน้ำบ่มีรดผักรดหญ้า
บ่มี
บ่มีบ่ไหลตอนนี้ซอยเหลือตัวเองนี่ดิถังน้ำแก่มาเต็มหลังรถน่ะจะมาอัน
คือว่าไปอยู่ในบ่อก็บ่มีหยังเลย
อยู่อยู่บ่อน้ำก็แห้ง
โอ้ แต่ที่ต้นสากนี่
เห็นบ่อในบ่อน้ำน่ะแห้งคัก
โอเค
มอมก็ติดตามคลิปหน้า
โหดอยู่แต่ว่า
ดิน
มอมก็คลิปติดตามคลิปโยมหน้า
ดินมันหน่อยนะครับ เอาเมียจั่งเอาเมียนำ
ใช้แม่นแท้ใช้แม่นแท้ต้องอันอันนั้นเปลี่ยนกระถางใหม่เพราะว่ารากมันนั่นแล้ว
เอาเมียจั่งเอาเมียนำจั่งว่า สะสมมัน
ฉันหลายๆเนี่ยเด้อสิบ่มีแห้งไปบิณฑบาตเด้
สะสม แม่น
ฉันหน่อยคักแท้กินสามคำฉันสามคำ
เอาโยมสัน น้ำปานะน้ำหยัง
กีวีน้ำอยู่บ้านบ่ไหล <laughs> บ่มีน้ำให้เล่น <laughs> อยู่วัดคือไหลดีแท้
ข้าว
อยู่ในเมืองเขาคือสิบ่ตัดน้ำดอกเนาะ
มันมาแต่บ่อใดบุนี่
อยู่บ้าน
มีได้ม่วงเขียวเสวยหมักไง
ฮะ
ร้านบ่หลาย
เขียวเสวย
เพราะว่าช่วงนั้นมันมันล้ม
อยู่บ้านนั่นอยู่บ้านโยมน้าก็มีแต่อันอกล่อง
มันล้มแล้วที่นี่ งามหักแน่มันหมากมัน
หมากหล่นหล่นคือกันอยู่พุ่นก็หล่น
ตกลง เป็นอยู่บักม่วงทางบ้าน
เออ
ต้นหลาย
อันนี้ยังเขียวเสวยบ่
น่าจะแม่นอยู่
จักบ่รู้
หน่วยเขียวๆจั่งซี้คือเขียวเสวย
แต่ว่ามันน้อยๆแต่ว่า ปีบางหันเป็นอยู่ แต่ว่าใหญ่กว่านี้
หลังวัด
สาธารณะ ที่มันเป็นท่อน้ำไหมท่อระบายน้ำ
หลังวัด อืม
เป็นทางน้ำ
หลังวัดเส้นนี้เพิ่นเฮ็ดถนนมาเชื่อมกับวัด
เป็นทางน้ำแบบนี้รถเที่ยว
ป่ารกจังเลยข้างหลังไม่เห็นโรงเรียน
ค่ะ อันนี้หลังวัดก็รก
ข้างล่างก็เป็นที่เพิ่น อันนี้ก็เป็นที่เพิ่น
อันนี้เป็นที่โยม อันนี้ที่วัด หลังป่านี่ก็เป็นโรงเรียนบ้านพักคือ
มาอยู่ใกล้วัดแท้เอา
โอ้มาอยู่หยังใกล้วัดแท้ ว่าสิร้อนเด้
โอ้ย
เจ้าหน้าที่กับว่าหลาย